โห ร้านยังหรูเลยอะ แล้วดูสภาพเราดิ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เข้ามาเลือกชมด้านในก่อนได้นะคะ
คือผมอยากได้ iPhone สิบหก Plus นะครับ แต่ว่าผมไม่มีบัตรเครดิตเลย ก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงได้บ้างครับ
อ๋อ ถ้าลูกค้าไม่มีบัตรเครดิตก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่มีบัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถผ่อนที่ Studio7 ได้แล้วค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวเหรอครับอ๋อนี่ครับบัตรผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็ผ่อนกับ Studio เซเว่นได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน เพียงเดือนละ เก้าร้อย นิด ๆ เท่านั้นเองค่ะ และยังสามารถนำเครื่องเก่ามาเป็นส่วนลดกับบริการ Trade-in Plus ใช้งานไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวล เรามีพนักงานคอยให้คำแนะนำ สอนการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นจนครบทุกฟังก์ชัน นี่ค่ะ iPhone สิบหก Plus ของลูกค้าได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ รู้งี้ผมน่าจะมาที่ Studio เซเว่นตั้งนานแล้ว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ